วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ โดยมีวิธีง่ายๆมานำเสนอนะคะ เป็นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน สปสช.ค่ะ วันนี้น้องป๊อกจะเป็นคนทดลองทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่ App Store นะคะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า สปสช.ค่ะ พิมพ์ สปสช.เข้าไปจะขึ้นไอคอนขึ้นมาสีฟ้าๆนะคะ เขียนว่า สปสช.ค่ะ ท่านก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย ใช้เวลาไม่นานนะคะ ได้แล้วเราก็คลิกเปิดเลยค่ะ น้องป๊อก แต่ว่าไอคอนที่เราจะใช้ในการลงทะเบียนน่ะ คือมุมขวาด้านบนสีเขียวๆนะคะ
ครับ
น้องป๊อกก็คลิกได้เลย อ่า ระบบบอกว่าอะไรคะ
ระบบบอกว่า อ่า ให้เข้าด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ซึ่งป๊อกเนี่ยยังไม่เคยลงทะเบียนเลย
อ๋อ งั้นป๊อกต้องเป็นสมาชิกของแอปพลิเคชัน สปสช.ก่อนต้องคลิกลงทะเบียนค่ะ
ครับ
มุมล่างนะคะ ในรายละเอียดของตรงนี้เป็นการยอมรับให้ให้ข้อมูลสำหรับหน่วยบริการนะคะ
อืม
ก็กดยอมรับ
ครับพี่ตา ป๊อกก็กดยอมรับเลยนะครับ
ค่ะ อ่า พอกดยอมรับเสร็จหน้าจอจะขึ้นมาประกอบด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดนะคะ รหัสหลังบัตรนะคะ
ครับพี่ตา
นะคะ หลังบัตรประชาชน แล้วก็ชื่อสกุล
ครับ
น้องป๊อกพิมพ์ตามนั้นได้เลย รหัสหลังบัตรประชาชนจะประกอบด้วยตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ สองตัวแรก แล้วก็ต่อด้วยตัวเลขอีก สิบ ตัวนะคะ ตัวเลข สิบ หลักนะคะ
ป๊อกก็ดำเนินการกรอกข้อมูลตาม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรียบร้อยก็สามารถยืนยันได้เลยค่ะ
นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
กดยืนยันปุ๊บนะคะ
ครับ ตอนนี้ป๊อกก็กรอกรหัสหลังบัตรประชาชนแล้วก็
เรียบร้อยกดยืนยัน
กดยืนยัน
อ่านี่ไหม
ครับ
ระบบก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ ยู ซี มี ก็คือระบบของสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็ระบบจะบอกให้ตั้งรหัสผ่าน
ครับ ป๊อกก็เดี๋ยว
อ่าป๊อกก็กด
คลิก
ไปที่ปุ่มนั้นเลย คลิกไปที่ปุ่มนั้นเลย แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน หก หลักนะ
ครับพี่ตา
สองครั้ง โอเค แล้วก็ระบบเขาจะบอกว่าให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์เห็นไหมคะใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปเพื่อเขาจะได้ส่งรหัส
ครับ
โอ ที พี กลับมาให้น้องป๊อก
ครับ ตอนนี้ก็รหัส โอ ที พี ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ยืนยันรหัส โอ ที พี นะคะ
ตอนนี้ก็ดำเนินการลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ากดตกลงเลยค่ะ ระบบก็จะกลับมาที่หน้าจอลงทะเบียนครั้งแรกนะคะ ทีนี้พอน้องป๊อกอยากจะลงทะเบียนแหละ
ครับ
หรือป๊อกอาจจะเคยลงทะเบียนแล้วก็ สามารถคลิกเพื่อเปลี่ยนหน่วยบริการในปุ่มเดียวกันเลยค่ะ เปลี่ยนหน่วยบริการหรือลงทะเบียนใหม่ก็ได้ในปุ่มสีเขียวมุมบนขวามือนะคะ
ครับ
เข้ามาแล้วเห็นไหมคะ ระบบก็จะบอก
ครับ
ที่อยู่ของป๊อกนะคะ ว่าที่อยู่ปัจจุบันในระบบของอ่า ในบัตรประชาชนเป็นอะไร
ครับพี่ตา
แล้วก็ระบบจะถามป๊อกว่าป๊อกลงทะเบียนจะลงทะเบียนตรงกับที่อยู่ตัวเองไหมหรือว่าไม่ตรง
ครับ เดี๋ยวป๊อกจะลงทะเบียนตรงตามกับที่อยู่ตนเองครับ ก็คือตามทะเบียนบ้าน
โอเค งั้นกด
นะครับ เดี๋ยวป๊อกก็กด
ตรงได้เลย
ตรงนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีการให้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนคู่กับรูปตนเอง
โอเค เริ่มได้เลยค่ะ ก็คือมีสองปุ่ม ให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนของคนที่จะลงทะเบียน แล้วก็
ครับ
ถ่ายรูปบัตรประชาชนคู่กับหน้าของเจ้าตัวที่จะลงทะเบียนนะคะ ทำสองครั้งนะคะ เป็นการเซลฟี่
อ่า ก็จะเป็น
แล้วก็ถ่ายรูปหน้าบัตร คู่กับ หน้าตัวเอง อ่าเรียบร้อยทั้งสองสเต็ปก็กดยืนยันได้เลย
เรียบร้อยครับพี่ตา
ตกลงได้เลยค่ะ ครบยัง
โอเคครับพี่ตาหลังจากที่เราดำเนินการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเรียบร้อยแล้ว
ตรงปุ่มข้างๆมันจะขึ้นอะไรคะ เขียนว่าอะไรข้างๆตรงเวลาเราถ่ายรูปเสร็จ แก้ไขข้อมูล ทั้งสองอันนี้แปลว่าสำเร็จใช่ไหม ถ้าขึ้นแก้ไขข้อมูลไม่ได้แปลว่าให้แก้ไขนะคะน้องป๊อก
ครับ
แปลว่าเอาไว้เผื่อเราจะแก้ไขเผื่อเราจะถ่ายใหม่แค่นั้นเอง แต่ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าได้แล้วมีข้อมูลแล้ว
ครับ
นะคะ ก็กดบันทึกได้เลย
ตอนนี้ก็ มีเครือข่ายขึ้นมาให้เลือกแล้วครับพี่ตา
แต่ถ้าบางพื้นที่ที่มีหลายๆรายการ น้องป๊อกก็เลือกได้ แต่บังเอิญพื้นที่ที่น้องป๊อกเลือกเนี่ยมีอยู่หนึ่งรายการหนึ่งเครือข่าย ก็เลือกเครือข่ายได้เลยค่ะ
ครับผม ป๊อกก็เลือกไปเลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีหนึ่งเครือข่ายนะครับ ป๊อกก็เลือกเครือข่ายที่ขึ้น
ครับ
นะครับ ดังหน้าจอเลย รอเหลือขั้นตอนการกดยืนยัน นะครับ ว่าเราจะเลือกเครือข่ายนี้หรือไม่
ค่ะ ก็ยืนยันได้เลย
ครับป๊อกก็กดยืนยันไปเลยนะครับ
ก็จะได้ ค่ะ ระบบจะรับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งป๊อกก็จะเกิดสิทธิ์ทันทีที่ลงทะเบียนเรียบร้อยเลย
ครับ
อ่า
ป๊อกก็กดถัดไปเลยนะครับ
กดถัดไปได้เลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็สิทธิ์ของป๊อกก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับพี่ตา
อ่า ตรงไหม ตรงกับที่ป๊อกเลือกไหมเมื่อกี้นี้ตรงนะคะ
ตรงครับพี่ตา
นั่นก็แปลว่าป๊อกสามารถลงทะเบียนเกิดสิทธิ์ได้ทันทีเลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวป๊อกก็กลับไปที่หน้าจอ นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ด้วยตนเองก็ได้นะครับ
อ๋อ
นี่เลยครับผมสิทธิ์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ก็คือ หน้าจอตรวจสอบสิทธิ์หลังจากที่ป๊อกลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่นี้ เรามาตรวจสอบสิทธิ์แบบนี้ได้เลย
ใช่ ได้เลยครับพี่ตา
เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมเราสามารถลงทะเบียนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติและเกิดสิทธิ์ได้ทันทีค่ะ